เรียนรู้เรื่องแนวคิดเชิงคำนวณ หมายถึงกระบวนการคิดอย่างมีเหตุผลและเป็นระบบ เพื่อวิเคราะห์และแก้ปัญหาที่ซับซ้อนให้เป็นปัญหาย่อยๆ โดยอาศัยหลักการของวิทยาการคอมพิวเตอร์ องค์ประกอบหลักของแนวคิดเชิงคำนวณ การแตกปัญหาเป็นการแยกปัญหาใหญ่ให้เป็นส่วนย่อยส่วนย่อย เพื่อจัดการและแก้ไขได้ง่ายขึ้น การจำแนกรูปแบบเป็นการสังเกตหาความเหมือน หรือรูปแบบที่ซ้ำกันของปัญหาหรือข้อมูล การย่อส่วนหรือสร้างแบบจำลองการละรายละเอียดที่ไม่จำเป็นออก เพื่อโฟกัสเฉพาะสิ่งสำคัญที่เกี่ยวข้องกับการแก้ปัญหา การออกแบบลำดับขั้นตอนเป็นการวางแผนขั้นตอนการแก้ปัญหาอย่างเป็นลำดับตรรกะชัดเจน สามารถทำซ้ำได้ ประโยชน์ของแนวคิดเชิงคำนวณ หนึ่ง ช่วยให้ผู้เรียนคิดอย่างเป็นระบบและมีเหตุผล สอง พัฒนาทักษะการแก้ปัญหาอย่างมีประสิทธิภาพ สาม สนับสนุนการเรียนรู้ด้าน เอส ที อี เอ็ม และการเขียนโปรแกรม